สวัสดีทุกคนด้วย <laughs> คือ กำลังอินกับคริสต์มาสอยู่เลยลืมว่ากดอัดไปแล้วเมื่อกี้กด <laughs> ปุ่มอัดไว้นะครับก็ เดี๋ยวสวัสดีทุกคนก่อนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะวันนี้ก็ มาอัปเดตตัว patch ที่เพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะลงพรุ่งนี้ เที่ยงๆมั้งผมลงพรุ่งนี้เที่ยงนะครับแล้วผมอัดตอนนี้ตอนดึกๆนะครับพอดีเพิ่งถึงบ้านตอน 4 ทุ่มนะครับก็เลย มาไล่ดูได้อัดเลยนะครับก็ตอนนี้เมืองอย่างสวย บอกเลยอย่างสวยดู นี่ ประดับไฟคริสต์มาสเรียบร้อยนะครับต้นคริสต์มาสนี่คือแบบอลังการจืดจัดนะก็ ต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมมาดูอีเวนต์ก่อนเลย อีเวนต์ของเขานะครับที่มีเพิ่มมาจะมี2อันก็คือจะมีเจ้า กินเค้กคริสต์มาสกับบันปอนก็เหมือนเดิมนะกดติ๊กติ๊กติ๊กแหละที่เราเคยเล่นกันนะครับแล้วก็ตั๋วได้จากอะไรบ้างใช่ปะนี่ตามนี้เลย แหล่งอิมเมเจนวิหารนาคีสัตว์เขาทองคำอิมเมเจนผจญภัยชื่อคิงดอมปกติ นะไม่ยาก แล้วก็มีกิจกรรมพัฒนาดูลูลูนะฮะแล้วก็ตามนี้แหละเพื่อนไปลง dungeon ของ episode นะครับได้ดูลูมาก็ ปลดล็อกตามขั้นนี้เลยถ้าเกิดได้4ตัวก็ได้อีกตัวหนึ่งฟรีนะเจ้าบีเวอร์ตัวนี้ ต่อมาต้องรู้อะไรอีกมั่งอ่ะมาดูกัน อันนี้ก็เพื่อนก็ทำปลดล็อกไปนะคู่มือ episode นะครับเขาก็จะมีบอกว่าให้ต้องทำอะไรบ้างนะแล้วก็เนี่ย ปลดล็อกไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวของตกแต่งต้นไม้ป่ะของตกแต่งต้นไม้คืออะไรใช่ไหมมันคือเจ้าของพวกนี้นะฮะ เนี่ยอันเนี้ยคือของตกแต่งต้นไม้เพื่อนมันจะมีการเพิ่ม CP ให้เราได้ด้วยนะครับ นะ แล้วก็จริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ทำอะไรบ้างเนี่ยให้มาปลดล็อกตามนี้เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนจะได้เนี่ยมีการเนี่ยตก ของตกแต่งต้นไม้ใช่ไหมได้แล้วก็พวกพรหิมะของฟูเนียนะครับติดตั้งของตกแต่งปุ๋ยเติบโตปุ๋ยแข็งแรงรางวัลรายวันแบบ pop-up อะไรว่าไปนู่นนี่ <laughs> มากมายจริงกับเบลให้ปลดให้หมดแล้วกันนะปลดให้หมดแล้วกันเนาะ แล้วก็มาดูหน้านี้อ่ะมีอะไรบ้างใช่ไหมก็จะมีเรื่องของอันนี้ก่อน dungeon ครับคือเริ่มต้นแรกอ่ะเพื่อนๆต้องปลดล็อกอันนี้ก่อนนะเป็น quest เล็กๆ4อันทำเสร็จแล้วก็ปลดล็อกตามนี้เลยหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี dungeon ของน้องตามนี้เลยนะน้องนกแสกของผมนะ แล้วก็จะมีต้นไม้ด้วยกัน2แบบนะครับ2แบบก็คือจะมีแบบ อันเนี้ย ของเราเองที่ป่าอิมเมเจนนะครับแล้วก็ของทุกคนที่กลางเมืองไปดูกันของทุกคนก่อนของทุกคน นึกถึงพี่ตูนที่แลนด์เลยของทุกคนเนี่ย เอาละทุกคน <laughs> อีกแล้วกูด้วยเดอะบินอีกแล้วเดอะบิน แซวแซวเดอะบินอีก นะฮะก็ตัวนี้เลยนะคือต้นไม้สวยจะจัดนะครับคนกำลังห้อมล้อมนะครับเพราะเพิ่งทำ quest ไม่ใช่อะไร เพิ่งทำ quest ไม่ใช่อะไร ก็เราต้องเอาปุ๋ยมาใส่นะครับแล้วก็จะปลดล็อกเร็วตามนี้เลยนะคือทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะช่วยกันเห็นปะจะช่วยกันนะเพื่อนนะ แล้วก็ความร่วมมือของเราก็มีการจัด rank เลยนะครับว่าเรามากน้อยแค่ไหนปุ๋ยเรามากปุ๋ยเราน้อยว่าไป อันนี้ก็เรียกต้นไม้นะครับก็คือจะได้ของตามนี้กับเพื่อนๆแบบยิ่งเอาต้นไม้เยอะๆของก็ยิ่งเยอะนะครับแล้วก็รางวัลความร่วมมือ แล้วก็รางวัลความร่วมมือนะครับถ้าเกิดมันเยอะๆเนี่ยเราก็จะตามนี้เลยแบบอันดับหนึ่งก็ได้แบบ ได้เนี่ยคูณ5เท่าคูณ4เท่าคูณ3เท่าเลยว่าไปก็ไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่า ก็ถือว่าเป็น activity ที่ทำร่วมๆกันช่วยๆกันนะเพื่อนนะก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ อ่ะไปดูต้นไม้ของเราดีกว่านะครับ ต้นไม้อิมเมเจนของเราเป็นยังไงบ้างล่ะน้องๆวันนี้ผมดีดจังวะ <laughs> รู้สึกวันนี้ผมดีดแล้วทุกคนนั่งดูดีดมากเลยวันนี้พอดีบอกผมเพิ่งลงไลฟ์มานะฮะผมเพิ่งลงไลฟ์มาก็เลยแบบยัง energy ยังเหลืออยู่นิดหน่อยอะนึกออกปะ บางคนถามไลฟ์เกมอะไรอะ Coral Island นะ Coral Island เกมแบบ คล้ายๆ Harvest Moon เพื่อนเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์นะฮะจะไลฟ์ทุกกลางคืนช่วงนี้ติดไม่ใช่อะไรติดแต่นิโนก็ยังไม่ทิ้งกันเพื่อนผมก็ยังรักนิโนคุนิอยู่นะฮะ ข้าไม่ได้ทิ้งเจ้าไปไหนนะฮะข้ายังรักเจ้าเหมือนเดิมแต่มันล้อมข้าทำไมตอนนี้เดี๋ยว ข้าลืมกดรับของพวกเจ้างั้นหรืออ่ะข้ากดรับให้หมดเลยแล้วเจ้าไปไหนกันต่อเจ้าก็แยกย้ายกันไป เดี๋ยวนะต้นไม้แล้วอยู่ไหนนะเพื่อนอันนี้ไงโธ่นะฮะ ก็คือต้นของเราคือต้นนี้นะครับเราก็มีการแบบเนี้ย เราก็ต้องใส่ปุ๋ยเพื่อนๆนะเวลเราก็จะอัพนะของตกแต่งเราก็ซัดเลยเนี่ยมันใส่ติดตั้งไปนะเพื่อนนะแล้วก็ได้ตามที่ CP ก็ขึ้นเห็นไหมต้นไม้ก็สวย CP ก็ขึ้นมันจะมีอะไรฟินไปกว่านี้ทุกคนนะ สุดจัดๆอ่ะโอเค พอแล้ว ไปก่อนออกก่อน มาผมจะไล่ให้ทีละส่วนเลยนะครับกิจกรรมไล่แล้วเนาะกิจกรรมไล่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ตัวสุดท้ายคือเจ้า อะไรวะ อันนี้ พาสันติภาพนะครับก็คือจะเป็นพาที่เอาไว้ลง dungeon อยู่แล้วเพื่อนๆเราก็ลง dungeon ไปนะครับแล้วเขาก็จะปลดล็อกเลเวลตามนี้เลยนะถ้าคนไม่ซื้อพาร์ทก็ได้ของข้างบนตามนี้นะครับ จะได้ทั้งหมดคือเจ้า3คุกกี้ของดูลูลูและดูลู1ตัวนะครับแล้วก็ได้เจ้าอันเนี้ยสุดท้ายเลยได้เป็นอันนี้ ไข่อิมเจนสุ่มสีดาวแบบไม่พื้นฟ้านะครับแล้วก็ได้ฉายาเป็นต้นไม้สันติภาพไป แต่ถ้าเกิดคุณนะครับเติมเงิน729บาทข้างล่างนี้นะครับก็จะได้ดูลูทั้งหมด1 2ตัวผมจะผิด2ตัวมั้ง ข้างล่างมีแถมให้2ตัวแล้วก็คุกกี้อีก3อันนะครับคือถ้าเกิดซื้อทั้งบนทั้งล่างได้คุกกี้ได้ดูลูทั้งหมด4ตัวนะเพื่อนนะ4ตัวเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งของเขาคือข้างล่างเนี่ยมีการแบบเนี่ยแจกของตกแต่งด้วยนะเพื่อนมาของตกแต่งเพิ่ม CP แจกนะครับอันนี้เลือกได้เลยนะ3ดาวเลือกได้เลยฮะ เนี่ยแจกเยอะกว่าข้างบนเยอะเลยฮะ ก็แน่มันเสียตังค์ และสุดท้ายเลยไฮไลท์เขาคือตัวนี้เพื่อนๆการที่แจกของกล่องหายาก4ดาวแต่แบบสุ่มนะบอกก่อนแบบสุ่มแต่แค่ว่าทุกอย่างเท่ากัน 5% เพื่อนไม่ใช่บอกว่าอาวุธออกง่ายมืดออกยากแสงออกยากไม่ใช่นะครับทุกคนเท่ากันหมดนะอยู่ที่เวรกรรมของใครของมันนะเพื่อนนะแล้วก็จะมีแหวนไอ้เจ้าAscent Chain นะครับแหวนของน้องด้วงกว่างตัวใหม่มาแล้วอยู่อย่างนี้นะฮะอยู่อย่างนี้มาแล้วนะ ก็ ลองดู729บาทถ้าเกิดบางคนไม่ได้แพงเกินไปก็จัดได้ รับจบได้หมดนะฮะ วันนี้ผมดีดว่ะจริงดีจริง นะเดี๋ยวดูร้านค้าแล้วกัน นะครับร้านค้านะครับก็จะมีตามไม่เลยเพื่อนจะมีน้องไคโตน่านะครับผมไปดูพาไปดูไคโตน่าก่อนดีกว่า ไคโตน่า สมุดเหรออยู่ในไหนวะ สมุดภาพมั้ง Imagine ไคโตน่าน้องตัวนี้เลยนะครับน้องไคโตน่านะครับ น้องเป็นธาตุน้ำประเภท rare สาย support นะครับเพื่อนๆ skill ของน้องเลยนะครับหัวใจไคโตน่าคือเพิ่ม damage skill พิเศษ 4% ต่อ Emergent ธาตุน้ำที่ร่วมทางครับธาตุน้ำยิ่งเยอะคุณจะยิ่งใช้ skill 3แถวล่างอ่ะได้แรงขึ้นนะครับเพิ่ม critical ต่อ Emergent ประเภทโจมตีร่วมทางคือถ้าเกิดว่าเราใส่ประเภทโจมตี2ตัวก็ได้ cri อีก 4% ด้วยนะเพื่อนนะคือถ้าเกิดเป็นธาตุน้ำทั้งคู่ก็ได้อีก ได้ทั้ง skill พิเศษแรงนะครับแล้วก็เพิ่ม cri อีก 2% นะและที่สำคัญเลยคือเพิ่ม damage ของ partner และ Emergent ร่วมทางในบ่อน้ำพุร้อนลับนะครับก็คือเจ้า เมื่อกี้ นกแขกเต้าของผมนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ต่อมาความเมตตาแห่งไอเย็นนะครับก็คือเพิ่ม damage แก่ศัตรูถูกติดสถานะหิมะกัด 12% เป็นเวลา 5 วินะครับแล้วการโจมตีพื้นฐานจะมีการ 50% ติดผลหิมะกัดอย่างโกง 50% เลยนะนี่แค่เวล1นะครับอย่างโกงเลยมอบผลลดความเร็วเคลื่อนที่ 20% เป็นเวลา 2 วินะครับแล้วก็ผลหิมะกัดสร้าง damage 100% ของพลังโจมตีเวลา 5 วิ สุดท้ายเลยนะครับตัวของ Passive ไอ Active หรือ Passive <laughs> skill สุดท้ายเขาที่เรา Emergent นะครับก็จะเป็นเรื่องของสร้าง damage 27% นะครับของพลังโจมตีต่อฮิตแก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตนะครับก็คือสร้างโอ้โหก็เยอะนะ 20% ของฮิตคือเป็นตีเหมือน AOE อะครับตีเป็นรอบตัวนะครับแล้วก็ลดความเร็วโจมตี Emergent ศัตรูขอบเขต 10% เป็นเวลา 5 วินะครับแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุน้ำได้รับ เพิ่มปริมาณ damage ธาตุน้ำที่ได้รับ 15% โอ้เดี๋ยวก่อนนะ พอฟังดูเหมือนคุณโดนตีแรงขึ้นวะ บอกไม่ถูกลองดูแล้วกัน แต่ไฮไลท์คือเป็นการลง dungeon นั่นแหละถ้าเกิดจะลง Time Attack Time Challenge ก็ต้องมีน้องนะครับ อ่ะไปต่อ อ่ะมาดู part แล้วกัน part 2แพ็คนี้ผมยังไม่พูดนะมันจะเป็น part ของพรีเมียมอยู่แล้วนะครับผมขอไล่แพ็คอื่นก่อนแล้วกัน ไล่ไงดีวะ ไล่อย่างนี้ดีกว่านะฮะอ่ะเรื่องนี้กัน part ของ episode นะครับจะมี2แพ็คก็คือ729จะได้เป็นตัวของ part พรีเมียมข้างล่างที่ผมบอกนะ729 บาทได้เป็นตัวข้างล่างแล้วก็แถมตั๋วเข้าอีก5ใบฟรีนะครับเพชรอีก300ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงผมว่าเพชรนี้นะไอแพ็คนี้น่าจัดนะน่าจัดไม่ได้แพงเกินไปได้เพชรกลับมาด้วยได้ตั๋วสุ่มมาได้ตั๋วลงอีก5ใบก็เยอะนะ ต่อมา 2,900 นะครับมาตลอดทุก Emergent ทุก episode นะครับคือ Emergent episode เขาจะมาขาย 2,900 นะครับก็คือเป็นน้องไคโตน่านี่แหละ บวกกับของเล่น5ดาวของน้องนะครับตั๋วสุ่ม10ใบแล้วก็พวก EXP 10,000 แล้วก็ของแถมจุ๊กๆๆว่าไป 2,900 ถ้าบางคนมีงบก็จัดก็ได้นะ ก็มันคือเป็น rate ราคาของตัว rare อยู่แล้วก็ประมาณนี้ฮะไม่ได้แพงหรือไม่ได้ถูกอะไรมากมาย อ่ะต่อมาตัวของแพ็คอัปเดตไข่ตัวหน้าเพื่อนๆไข่ตัวหน้านะครับก็จะเป็นแพ็ค299เติมได้3ครั้งได้ตั๋ว15ใบโดยประมาณตกใบละ20กว่าบาทถามว่าคุ้มไหมไม่ค่อยคุ้มอ่ะเฉยๆ ทุกซีซั่นก็มีหมด ต่อมาแพ็ค pick up level 2ก็คือได้20ใบเพื่อนได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่729นะราคาขึ้นเหมือนกัน20บาทเหมือนกันไม่ถูกหรอกนะครับต่อมาอันนี้ผมว่าน่าสนใจที่สุดแล้วมั้ง ชุดเพื่อนๆชุด899อย่างน่ารักและแถมหมวกด้วยนะครับ899ไม่ราคาไม่แรงมากหรอกก็ราคาเท่านี้แหละปกติชุดดีก็จัดไป ต่อมาไม้ขนนกพรีเมียมโคตรสุดยอดแพ็คเนี้ยบอกให้ คนที่เติมคือคนที่รักจะจัดอะ จริง มันแพงจริงนะ899ได้300อันก็ได้ตั๋วเนี่ยได้ไอ้พระอบ5อันที่แบบอาจจะได้3ดาว2ดาวก็ได้นึกออกปะ อันเนี้ยโคตรไม่คุ้มเลยแต่ถ้าเกิดอยากช่วยเหลือ ก็ไม่ติดศรัทธาเกมก็ดีใจด้วย ต่อมาแพ็คของตัวตั๋วเพื่อนๆตั๋ว5ใบใช่ปะซื้อได้5ครั้ง69บาทนะครับก็คิดดูแล้วกันตั๋วใบหนึ่ง69บาทอันนี้แถมมาแล้ว5ไอ้พาพรีเมียมนะแถมมา5อันแล้วอ่ะ คุ้มปะล่ะลองดู สุดท้ายเลยคือน้องรูดี้นะฮะน้องรูดี้เป็นน้อง พาหนะตัวใหม่เป็นน้องกวางผมพาดูว่าเป็นยังไงนะ ร้อย <laughs> ไม่ใช่ร้อย 1,450ราคาเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงหมดแล้วนะราคาของแพ็คของตัวพวกเนี้ยเขายืนราคานี้มานานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มากมายนะครับ อ่ะต่อมาแพ็คเช็คชื่อนะเพื่อนของท่านชื่อเขาดาวพื้นที่ใหม่นะครับก็คืออย่างที่บอกนะว่าพื้นที่ใหม่เขายังเข้าไม่ทันนะครับเขาต้องเลยขอเลื่อนอัปเดตไปก่อนเขาเลยแจกของไม่ได้แจกดิให้เราซื้อตามนี้เลยก็คือ899เพื่อนได้เพชร 1,000 นะครับได้ตั๋วเนี้ย หินเสริมพลัง45ชิ้นนะครับตอนอาเวท 1,000 ผลึกว่ามันนำ 1,050 ได้ R 1,000 ผมว่าราคาไม่ได้แรงเกินไปนะ899กับของแบบเนี้ยไม่ได้แพงเกินไปแต่ก็ไม่ได้ ถูกมากแต่ผมว่าก็โอเคนะ น่าจัดอยู่เอาจริงๆถือว่าน่าจัดเอาไปไหนแล้วล่ะเอาไปไหนแล้วล่ะ อยู่นี่โทษที อยู่นี่นะครับ คือนิโนะคุนิต้องชมอย่างหนึ่งคือแพ็คขายเขาเยอะมากนะดูดิ คือมันยุบยิบยับยับไปหมดคือแบบมันโอ้มันอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด มันในเราคออีกแล้ว ก็คือแพ็คเขาเยอะจริงๆเพื่อนน่าสนใจเยอะนะครับแล้วก็มีการเติมได้หลากหลายไม่ใช่แบบเติมแพ็ค2แพ็คอะไรเงี้ยคือแพ็คเขาเยอะมากคุณสามารถเลือกรูปแบบที่คุณต้องการได้หมดเลยนึกออกปะ create ได้ดีไซน์ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่างหนึ่งเลยอย่าลืมไปแลกเจ้าตัวร้านค้าพวกนี้นะครับ เนี่ย นะครับพรแห่งฟูเนียนะครับจะได้จากการล่า field ทั่วไปนะเพื่อนนะ field ของ field พวก field พื้นที่ภายนอก chaos อะไรก็ว่าไปก็แล้วแต่ก็ได้หมดนะครับแต่เราต้องไปปลดล็อกเจ้าตัว quest event ก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้เองได้140ต่อวันใช่ป่ะผมบอกเลยไงก็เหลือเพื่อนๆแล้วก็อันเนี้ยเพื่อนต้องมาซื้อปุ๋ยนะครับสัปดาห์150ยังไงก็หมดผมบอกเลยเนี่ยเหลือๆนะครับแลกได้ทุกอย่างแลกให้หมดอย่าให้พลาด ตัวไอ้ปุ๋ยเราก็ไปใส่ตัวต้นแล้วบ้างใส่เซิร์ฟเวอร์บ้างอะไรว่าไปแล้วแต่เพื่อนๆทุกคนนะอาจจัดไปตามนั้น โคตรดีดวันนี้ดีจัดเลยเป็นไรวะ นะฮะ อ่ะวันนี้ผมว่าคร่าวๆคงประมาณนี้พอนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมคลิปของเรานะผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะ สุดท้ายนี้ก็ผมรบกวนฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจผมด้วยนะผมจะพยายามเอาข้อมูลมาให้ละกันที่หาได้นะครับยังไงถ้าเกิดไหนตกขาดตกบกพร่องต้องกราบขออภัยไว้ก่อนด้วยนะครับแต่เชื่อเถอะว่าผมก็อยากเอาข้อมูลที่ดีสุดมาให้ทุกคนนะ อ่ะ แล้วก็ต่อมาถ้าเกิดมีอะไรก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครนะสำคัญอย่าลืมกดตัวของไลค์กับ sub แฟนเพจ 3ts Channel ไว้ด้วยนะครับอยู่ข้างล่างนี้เลยนะตามให้หน่อยนะฝากด้วยรบกวนนิดเดียวเองนะ <laughs> สุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมจะได้ดูอ่านคอมเมนต์ให้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่ ติดตามกันมานะแล้วก็ยังดูคลิปของผมอยู่นะผมก็ ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆที่อยู่ด้วยกันมาหลายเดือนเลยแหละนะฮะกับคอมแย่ๆของผมนะฮะที่บางคนที่ยังอยู่กันอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวคง อยู่กันตลอดไปหวังว่านะครับหวังว่าผมจะไม่เลิกทำก่อนนะ <laughs> โอเคเพื่อนวันนี้คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้ เราเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนนะยังไงก็เดี๋ยวผมแปะข้อมูลไว้ให้ในข้างล่างแล้วกันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างจริงๆมีฟอรัมก็มีนะครับอัปเดตฟอรัมก็มีบอกเหมือนกันนะครับอ่ะ ไปแล้วไปจริงๆแล้วเดี๋ยวนานเกินนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนบ๊ายบายครับผม